หมอแล็บแพนด้าโพสต์ระบาย หลายหน่วยงานอยากช่วยทำศูนย์พักคอย แต่เจอระเบียบจนถอยกรูด วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้า นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความเล่าปัญหาถึงการจัดตั้งศูนย์พักคอยของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดที่ยังหาเตียงไม่ได้ แต่กลับต้องเจอปัญหาจากกฎระเบียบต่างๆ จนงบประมาณในการสร้างแต่ละที่ทะลุหลัก สิบ ล้านบาท ทำให้ไม่สามารถสร้างได้ตามที่ตั้งใจ ด้วยหมอแล็บแพนด้าได้ระบุว่าอึดอัดครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อนอนรอที่บ้านเต็มไปหมด บางคนก็รอจนเสียชีวิต ทีนี้หลายๆหน่วยงานหรือบางโรงพยาบาลเขาก็อยากช่วยทำ CommunityIsolation ศูนย์พักคอยต่างๆ หรือทำโรงพยาบาลสนาม บางโรงพยาบาลพร้อมสร้างแบบ เซมิ ไอ ซี ยู เลยด้วยซ้ำเพื่อมาช่วยรักษาชีวิตช่วยดูแลกัน ผู้ป่วยจะได้อยู่ในสายตาคอยสอดส่องกันได้ง่ายๆ โอกาสที่เขาจะตายคาบ้านจะได้น้อยลง ต่อให้ต้องควักเนื้อ หนึ่งถึงสอง ล้าน เขาก็ยอมจ่ายเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่เวรกรรมประเทศไทยพอมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาตรวจก็งัดกฎระเบียบที่โคตรเข้มงวดมากๆมาใช้ จากต้องลงทุนแค่ สอง ล้าน ต้องทำนั่นทำนี่เพิ่มเติมทะลุ สิบสอง ล้านก็มี ทั้งที่เขาก็พยายามปรับทุกอย่างตามคำแนะนำเพื่อช่วยเหลือคน ทีนี้พอต้องจ่ายเป็น ห้า ล้าน สิบ ล้าน หลายๆหน่วยงานเขาก็ถอย สุดท้ายก็เหลือ CommunityIsolation ไม่กี่ที่ วนลูปกลับมาที่พี่น้องประชาชนต้องรอตายที่บ้าน ผมว่าจังหวะนี้ต้องช่วยกันแล้วนะครับ อะไรที่มันพอยืดหยุ่นให้ประชาชนหรือภาคเอกชนช่วยเหลือกันได้ ก็อาจจะต้องช่วยกัน มีคนมาช่วยเราดูแลผู้ป่วยมันน่าจะดีนะ จิตอาสาพร้อมช่วยเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้อ ผมก็ว่าจะไม่พูดแล้ว แต่เห็นความตั้งใจของคนที่จะมาช่วยแล้ว เขาล้มเลิกโครงการ ผมเห็นแล้วก็ปลงแทน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ